แล้วจะนอนยังไงเนี่ย เลอะอย่างเงี้ย เนี่ย เละอย่างเงี้ย ฮะ เนี่ย ใคร ใคร ไหน ใครทำ ไหน ไหนดูหน้าดิ ใครทำเนี่ย ใครทำที่นอน เนี่ย โซฟาเละอย่างงี้ ใคร ฮะ ใคร ใครทำ ใคร ไหนดูหน้าดิ ใช่ไหม ใช่คนนี้ไหม ฮะ เอามืด หน้ามืด ตัวยิ่งมืดมืดอยู่ หน้ามืดเข้าไปอีก ใคร ใครให้ ใครทำ ใครทำ ฮะ หูลู่ทำไม หู ดูหูดิ ดูหู หูลู่ทำไม ฮะ ทำผิดหรือยังไง หูลู่เนี่ย ใครทำเนี่ย ที่นอนเนี่ย ดันลงมาข้างล่างหมดเลย ไหนดูหู ใคร ใครทำ ใครทำหนู ไหนดูดิ หนูทำงี้ทำไม รื้อทำไม ไม่มีที่นอนแล้วเนี่ย ดูดิ เต็มหมดแล้วเนี่ย ที่นอนเนี่ย ดูดิ ฮะ